สวัสดีค่ะ Nui Natta ก็มา ติดตาม วิธีทำน้ำเก๊กฮวยนะคะ วันที่สอง ก็เดี๋ยวมาแนะนำสารตั้งต้นอีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ไม่เห็นซองนะคะ อันนี้ก็คือ โซเดียมคลอไรด์เนาะ เราก็ต้องดู แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ นี่นะคะ ดู แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ คือเขาที่เมืองไทยเขาอาจจะขายที่ร้านไอ้อะไรอะ ร้านเคมีภัณฑ์หรืออะไรเนี่ยเนาะ อุปกรณ์อะไรต่างๆก็ก็ลองหาดูนะคะ อันนี้อันนี้ที่ต่างประเทศเนี่ยซื้อใน Amazon เนาะ Citric acid คือกรด กรดมะนาว อันนี้ก็ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ คือนี้กรดมะนาวเนี่ยจะหาง่ายหน่อย แต่ว่าคือมันดูง่ายไง แต่แต่อันนี้นะคะต้อง ต้องซื้อแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้อย่างอื่นมันมีหรือเปล่านะคะ แต่ว่าอันนี้ก็ดูดูตามสูตร แล้วก็น้ำกลั่นนะคะ อันนี้คือทำสารตั้งต้น แล้วก็เราก็มาผสมกันเสร็จแล้วก็ใส่ขวดนี้ไว้นะคะ ถ้าเกิดทำทำเยอะๆ แล้วก็คือโซเดียมคลอไรด์เนี่ย เจ็ดสิบสอง กรัมเนาะ แล้วก็น้ำกลั่น ยี่สิบแปด กรัม อันนี้ก็คือสัดส่วนนะคะ แล้วก็กรดมะนาวก็ หนึ่งต่อหนึ่ง คือถ้าเอาร้อยกรัมก็ ถ้าเอากรดมะนาวร้อยกรัม ก็น้ำกลั่นร้อย มิลลิลิตร ว่างั้นเถอะ โอเคค่ะ ก็อันเมื่อวานนี้ก็ทำไปรอบหนึ่งนะคะ ครบ เอ่อ เกิน สิบแปด ชั่วโมงนะคะ ก็มาดูกันค่ะ นี่ นี่ข้างในอะค่ะ มัน มัน อากาศมันจะออกปฏิ ทำปฏิกิริยาแล้วทำให้น้ำเป็นสีเหลืองนะคะ เป็นแก๊ส เพราะว่าเราจะ เราจึงต้องเป็น อ่า เขาเรียกอะไรอ่ะ อ่า ระบบปิด อ่ะ เขาสุญญากาศว่างั้นเถอะ โอเค ก็ อ่ะ ก็แนะนำให้ใครที่ทำที่บ้านก็ เอ่อ ใส่ถุงมือใส่หน้ากากอะไรเงี้ยเนาะ คือต้องระวังเนาะ พอดีมีแก้วแค่อันเดียวค่ะ ก็เลยจะต้องไปล้างนะคะ เพราะว่าอันนี้ทำรอบสองนะคะ คือทุกครั้งจะต้องทำสองรอบเนาะ นี่ เอา เอาไปล้างก่อนนะคะ แล้วก็ปิดนี้ไว้ คือปกติมีสองแก้วแต่ไม่รู้แก้วหนึ่งเอาไปวางไว้ที่ไหน เสร็จแล้วเราก็เอามาใส่ไว้ค่ะ ใส่ไว้ ปิดไว้ก่อนนะคะ แล้วก็มา โอ้ยตายละ เออ เยอะไป เอา ห้า มิลลิลิตร นะคะ syringe เนี่ย ห้า มิลลิลิตร แล้วก็ถ้าใครซื้อ syringe ก็เขาเรียกว่า สิบ มิลลิลิตร นะคะ ต้องซื้อมาอันที่ สิบ มิลลิลิตร จะได้ โอเค ปิดฝานะคะ แล้วก็มาดูดน้ำมะนาว คือเมื่อกี้ดูดไปเยอะมาก โอเคค่ะ ก็เอาห้านะคะ ห้า มิลลิลิตร นี่มะนาวเนาะ เดี๋ยวก็พักไว้ก่อน ปิดฝาเรียบร้อยก่อน วันนี้ โอเคค่ะ ก็มาเปิด เพราะว่าจะเปิดฝาข้างนี้นะคะ เพราะว่ามัน เอ่อ เราไม่อยากได้กลิ่นใช่ไหมคะ ก็เอาใส่ไป แล้วก็ใส่ มันก็จะเป็นปฏิกิริยานะคะ แล้วก็ปิด แล้วก็เอาไปใส่ตู้ คือใส่ตู้ปิดไว้นะคะ คือมันใส่ตู้แบบ เอ่อ ตู้เสื้อผ้าอะไรเงี้ย คือแอดก็มีตู้ใต้ ใต้เคาน์เตอร์นะคะ ในครัวนี่แหละ แล้วก็จะไปใส่นะคะ ก็เก็บไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือ สิบแปด ชั่วโมงเนาะ แล้วพรุ่งนี้มาดูค่ะ มาดูรอบสองเนาะ นี่ น้ำมันก็จะเหลืองมากขึ้นนะคะ เพราะว่าอากาศมันทั้งสองตัว สารสองตัวนี้มันทำปฏิกิริยากันนะคะ ไอตัวสองตัวนี้นะคะ นี่ โอเคค่ะ พรุ่งนี้มาดูกันรอบที่สองก็เสร็จเรียบร้อย รอเขาทำปฏิกิริยาเสร็จแล้วเราก็เอามาใส่ตู้เย็นนะคะ พรุ่งนี้จะมาทำคลิปเอา เอา เอาออกแล้วก็ใส่ตู้เย็น ก็กลิ่นมันก็จะแรงขึ้นนะคะ เพราะว่าสีมันก็จะเข้มขึ้น ก็ไม่เข้มขึ้นมากเท่าไหร่หรอก นี่ก็ประมาณนี้แหละค่ะ ถ้าใคร อยากจะทำนะคะ ก็ ถ้ามีเพื่อนอยากทำที่เขารู้ว่าอันนี้มันดีต่อสุขภาพ ก็รวมๆกันค่ะ แล้วก็ทำช่วยกันก็ได้ คือจริงๆแล้ว มันไม่ยากหรอกค่ะ เพียงแต่ เราต้องหาเครื่องมือให้ครบก่อน อ่า หาตาชั่งนะคะ ตาชั่งละเอียด แล้วก็ สลิน สิบ มิลลิลิตร นะคะ แล้วก็ ขวดที่ใส่ เพราะว่าเราจะทำ เราจะทำเกินหนึ่งส่วน เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่า เรากินหมดแล้วเราจะได้มาทำเลยแบบนี้นะคะ อันนี้คือสารตั้งต้นเนี่ยเราผสม ไว้หลายส่วนนะคะ ก็ เหมือนกับว่าเอาถ้าเกิดจะทำเยอะๆเนี่ยก็ คูณเข้าไป เอาคูณเข้าไปเนาะ ก็นี่แหละค่ะ เราทำก็ง่ายมาก โอเคค่ะ เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ